ขี่รถมาปุ๊บเนี่ยมันวิ่งตามมาอู้เลย มันเหมือนมันจะกระจายแล้วไง ในเวลาขี่รถนี่โอ้มันวิ่ง ตามรถเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าจับคัน
โอ้ปกติกินกระจาย นี่ยังว่ามันมากระทบมาอะไรมัน
พี่บอล
แตกอยู่ข้าง
ด้วยกัน
โอ้ปกติก็